ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่องแม่หมอมาดามปีค่ะหรือว่ามาดามปี Horo Channel ใน YouTube นะคะคลิปนี้ค่ะจะเป็นคลิปดวงนะคะในเดือนตุลาคมเป็นดวงความรักนะคะของชาวราศีธาตุดินค่ะชาวธาตุดินจะมีคนที่เกิดในลัคนาราศีมังกรพฤษภกันนะคะนับราศีแบบไทยดูได้ทั้งแบบลัคนาหรือว่าราศีนะคะก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเดี๋ยวช่วงวันเกิดเนี่ยของลัคนาแต่ละธาตุเนี่ยแม่หมอจะของลัคนาในธาตุดินเนี่ยแม่หมอจะแปะเอาไว้ให้นะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มกัน เลยเราจะไปเริ่มกันที่คนโสดกันนะคะดูพลังงานคนโสดกันดีกว่านะคะสิ่งที่แม่หมอมองเห็นนะคะบอกเลยว่าคำทำนายในวันนี้มันเป็นแบบภาพรวมฉะนั้นมันอาจจะไม่ได้ตรงกับคุณมันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนก็หยิบเอาเฉพาะบางเรื่องที่อยากจะจดจำบางเรื่องที่อยากจะใส่ใจอะไรที่ไม่ไหวไม่โอเคก็ไม่ต้องดูต่อนะคะแนะนำว่าบางอย่างเนี่ยดูแบบมีวิจารณญาณฉะนั้นก็น้อมนำแต่เรื่องดีๆกลับไปใช้อะไรที่เป็นการตัดสินใจใหญ่ๆนะคะแนะนำว่าคำทำนายจากกองไพ่กองนี้อาจจะใช้ไม่ได้นะคะน้องต้องให้มาดูดวงส่วนตัวแทนเดี๋ยวช่วงเขาเรียกว่าอะไรแม่หมอจะแปะ LINE Official เอาไว้ให้นะคะเผื่อใครสนใจอยากดูดวงส่วนตัวก็ทักเข้ามาได้เช่นกันพลังงานของคนโสดที่แม่หมอเห็นนะคะบอกเลยว่าตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้หญิงนะคะเป็นคนคุ้มครองอยู่บางคนเนี่ยอาจจะเพิ่งไปขอพรนะคะกับองค์พระแม่ลักษมีบางคนก็พระแม่อุมาหรือบางคนก็พระแม่กาลีนะคะตัวคุณเองเนี่ยบอกเลยว่ามีแนวโน้มที่ตัวคุณนะคะจะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์อะไรใหม่ๆแน่นอนไพ่ขึ้นหนึ่งไม้เท้านะคะ มีเกณฑ์ได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ใหม่ๆมีทั้งมีคนมาจีบคุณและคุณไปจีบเขาการที่มีคนมาจีบคุณเนี่ยมันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์มันดูก้าวกระโดดไปไวแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยตัวคุณเองก็อาจจะหมายตาใครไว้สักคนนึงแต่ว่าด้วยความที่เขาอาจจะดูไม่ค่อยสนใจคุณเท่าไหร่ ดูไม่ค่อยสนใจคุณเท่าไหร่ฉะนั้นก็อย่างที่แม่หมอเห็นคือถามว่าคุณมีโอกาสจีบเขาแล้วติดไหมแนวโน้มติดมันน้อยอะแต่ถ้าสมมติคนที่เข้ามาหาคุณแล้วเขาพยายามจะเข้ามาเนี่ยโอกาสที่ดูแล้วเขาจะทำคะแนนได้ดีอ่ะมันก็มีสูงคือไพ่ขึ้นดีมากๆสำหรับชาวธาตุดินนะคะว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมีแนวโน้มจะได้เริ่มต้นใหม่มีแนวโน้มจะได้เริ่มอะไรใหม่ๆดีๆขอแค่คุณเปิดใจนะคะเขาบอกว่าบางครั้งเนี่ยจิตใจของคุณน่ะมันเป็นอุปสรรคในการเริ่มต้นความสัมพันธ์เพราะคุณอาจจะมีความกลัวความอะไรหลายๆอย่างนะคะมันก็เลยทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถเริ่มต้นอะไรบางอย่างได้เร็ว จากที่เห็นคืออาจจะต้องใช้เวลาไพ่ขึ้นนะคะว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะคะนั่นหมายความว่าคนที่เขาเข้าหาคุณเนี่ยเขาก็มีความพยายามมากพอที่จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณนั้นไปต่อได้แบบยาวๆนะคะเฮ้ยถือว่าแบบดีมากๆเลยอ่ะคนโสดในชาวธาตุดินนะคะถือว่ามังกรพฤษภกันเนี่ยเป็นอะไรที่แบบเลิศเวอร์มากสำหรับในเรื่องของความรักเดือนตุลาคมนะคะเดี๋ยวเราไปดูพลังงานของสถานะไม่ชัดเจนนะคะหรือว่าคนมีคู่กันค่ะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคนที่อยู่ในสถานะไม่ชัดเจนหรือคนมีคู่นะคะด้วยความที่ตัวคุณและตัวเขาเนี่ยเนื้อหอมทั้งคู่
ส่วนความรัก
ไพ่ขึ้น The Devil นะคะ แล้วก็ขึ้น1ถ้วย ขึ้นพระแม่ลักษมี มองว่าเหมือนกับตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่แบบ บางทีอยู่เฉยๆอ่ะไม่ได้ทำอะไรอ่ะก็มีคนมาจีบแล้ว หรือว่าแฟนของคุณหรือว่าคนที่คุณคุยอยู่อ่ะเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ มันก็เลยทำให้สิ่งยั่วยุรอบข้างมันเยอะ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้อาจจะมีความระแวงกัน ไม่คุณก็เขานะคะ มีแนวโน้มที่คนเก่าๆเนี่ยจะยังวนเวียนอยู่ในชีวิต ยังทำตัวเป็นหอกข้างแคร่อยู่ ฉะนั้นก็บอกเลยว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยชาวธาตุดินอาจจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ เพราะว่าถ้าเกิดคุณทะเลาะกัน คุณมีปัญหากัน เอาง่ายๆตัวคุณเองอาจจะยังติดต่อกับแฟนเก่า ตัวเขาเองก็อาจจะยังติดต่อกับคนเก่าๆอยู่ มองว่าถ้าเกิดคุณทะเลาะกันหรืออะไรขึ้นมาสักนิดนึงเนี่ย ความสัมพันธ์มันอาจจะเขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับ ทำให้อีกคนเนี่ยไปปรึกษาไปพูดคุยกับคนเก่าๆ ซึ่งคุณก็อาจจะไม่โอเคกับเรื่องที่เกิดขึ้น แม่หมอแค่รู้สึกว่าจริงๆคุณเป็นคุณสองคนเนี่ยมีความรักกันทั้งคู่เลยนะ เป็นความรักที่มีให้กันอยู่ตลอดเวลา ยังมี passion ในการของการไปต่อกับความสัมพันธ์ ขอแค่มีความเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ คุยอะไรกันได้ดีมากขึ้น จริงๆเหมือนหลายๆอย่างคุณมีแรงดึงดูดต่อกันอะอย่างเนี้ย อันเนี้ยแม่หมอเห็นว่าเรื่อง18บวกของคุณกับเขาเนี่ยมันก็ไปได้ ไปในทิศทางเดียวกัน เคมีมันตรงกัน มันเลิศมาก มันเวอร์มากอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าบางอย่างที่มันทำให้คุณแบบยังไปต่อกันทุกวันเนี้ยอะหนึ่งความรักความสัมพันธ์ก็มี ความรู้สึกก็มี เรื่องเซ็กก็ดี คือมันดูดีไปหมดเลยอะจากที่เห็นหน้าไพ่ขอแค่ ตัวคุณกับเขาเนี่ยจับมือกันให้แน่น อาจจะมีวอกแวกว่างบ้าง อย่าให้เป็นการ มันนอกใจไม่ได้อะแต่ว่านอกกายมันระวังมันจะมีอะคือทั้งมีทั้งคุณและเขาอะเอาง่ายๆคือแบบ โคตรจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลย เพราะว่ามันอาจจะดูมีสถานการณ์บางอย่างทำให้ต้องเกิดเรื่องราวอย่างที่บอกไปยังไงก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะสำหรับคนที่อยู่ในสถานะไม่ชัดเจนนะ อ่ะอย่างที่บอกบางเรื่องเนี่ยเอาไปตัดสินใจได้บางเรื่องเอาไปตัดสินใจไม่ได้นะคะแนะนำว่าถ้าบางทีเนี่ยความรักความสัมพันธ์มันซับซ้อนมากเปลี่ยนมาเป็นการดูดวงส่วนตัวแทนก็จะได้คำทำนายที่ตรงกับคุณมากที่สุดนะคะใครเปิดมาเจอคลิปนี้ถึงตรงนี้นะคะแม่หมอก็ต้องขอขอบคุณทุกคนเลย ก่อนจะจากไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะไว้ติดตามกันใหม่ใครชอบการดูดวงแบบ Holotainment ก็สามารถติดตามแม่หมอมาดามปีในชุดได้ในทุกช่องทางนะคะบ๊ายบายค่ะ